สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆคือเก่านะคุณผู้ชม ในคลิปนี้จะมาเสนอสูตรหวยรายวันฮานอยมัดรวมนะคะ ของแม่ริมโขง ของอาจารย์ต้อยและกะ ของเซียนวาปีปทุมนะคะ ในงวดนี้จะเป็นงวดวันพฤหัสบดีที่ 25นะคุณผู้ชม จะมาให้เบิ่งสูตรแม่ริมโขงเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ เมื่อวานนี้สูตรแม่ริมโขง บ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังน้องชม แตกปังๆเขาจังๆเนาะค่ะเมื่อวานนี้ เขา หาร รอบรัวเนาะค่ะสำหรับเลขฮานอยนะคะคุณผู้ชม แตกตั้งแต่น้อยเฉพาะกิจไปจนฮอด น้อยปกติเลยนะคะ เมื่อวานนี้ปังอีหลีน้ำชม น้อยเฉพาะกิจเลขที่ออกคือ53นะคะ53ตัวนี้เขาตัวเน้นเต็มๆมาตรงๆน้ำชม แล้วก็พอมาฮอดน้อยกาชาดถ้าผู้ใดได้เล่นนะคะ แตกเทิงบนเทิงล่างเลยนะคะเมื่อวานนี้ เลขที่ออกบนคือ56นะคะ ข้างล่างคือ62น้ำชม แตกตรงๆเทิงบนเทิงล่างรัวๆเลยนะคะ พอมาฮอดฮานอยพิเศษน้ำชม เลขที่ออกคือ57นะคะ57ตัวนี้เขาโตเน้นจังๆต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม ปังรัวๆรับทรัพย์รัวๆแล้วพอมาฮอดฮานอยปกตินะคะ เลขที่ออกคือ65น้ำชม6556ตัวนี้ แตกเต็มๆต่อเนื่องคือเก่าน้ำชม รับทรัพย์เต็มๆแล้วมื้อนี้สูตรแม่ริมโขงได้คัดชุดเต็ม ออกมาให้พิจารณาคือเก่าน้ำชม ในงวดนี้เป็นของงวดวันพฤหัสบดีที่ 25 นะคะ สูตรแม่ริมโขงคัดชุดเต็มออกมาให้ 10 ชุด 10 หางแล้วก็เน้นให้5ชุด5หางคือเก่านะคะสำหรับเลขฮานอยน้ำชม วิ่งแลนคือ 7 กับ 8 นะคะ จัดคู่ให้มี 71 72 73 78 85 86 89 08 75 แล้วก็79นะคะ เน้นให้5ชุด5หางคือ 71 73 86 75 แล้วก็79เน้นๆน้องชมเลข3ตัว คัดให้แค่3ชุด3หางคือเก่าคือ 071 173 แล้วก็908 นะคะ มักชอบสูตรแม่ริมโขง สูตรหวยรายวันฮานอยเล่นได้ตั้งแต่เฉพาะกิจไปจนฮอดน้อย VIP นะคุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อแล้วก็ ในคลิปนี้มีสูตรของอาจารย์ต้อยนะคะ เมื่อวานนี้สูตรของอาจารย์ต้อย กะมาจังๆนะคะคุณผู้ชม ผู้ใดได้โชคได้หมานก็ยินดีนำนะคะเลขอาจารย์ต้อยเมื่อวานนี้ เข้าเต็มๆคือฮานอย VIP ท่านผู้ชม05ตัวนี้นะคะ สูตรอาจารย์ต้อยเพิ่นกะบ่จัดให้หลายชุดหลายหางท่านผู้ชมถ้าโตตรงได้แค่4ชุดนะคะอาจารย์กลับให้ก็ได้เป็น8ชุด8หางนะคะมื้อนี้เลขสูตรอาจารย์ต้อยได้ส่งตัวเลข คัดออกมาให้พิจารณาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ในงวดนี้เป็นงวดวันพฤหัสบดีที่25นะคะสูตรอาจารย์ต้อยคัดออกมาเลขวิ่งเลขแลนมี5กับ6จัดชุดเต็มให้8ชุด8หางคือเก่านะคะกลับไปกลับมา มี0440 0550 5995แล้วก็6116นะคะผู้ชม มักชอบสูตรอาจารย์ต้อยแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ในคลิปนี้จะมีเสียงสัมภาษณ์ของเซียนวาปีปทุมให้ได้พิจารณาคือเก่านะผู้ชมเมื่อวานนี้เลขพอเฮามาให้เบิ่งก่อนนะผู้ชมเลขพอเฮา งวดเมื่อวานนี้ฮานอยกะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังคือเก่านะคะสำหรับ เลขเซียนวาปีปทุมเมื่อวานนี้นะผู้ชม แตกเต็มๆคือ ฮานอย เฉพาะกิจ ปกติและก็พิเศษนะคะเฉพาะกิจเลขที่ออกคือ53นะคะ53ตัวนี้เข้าตรงๆเน้นๆเนาะผู้ชมแล้วก็ น้อยปกติเลขที่ออกคือ52นะคะ52ก็มาโตเน้นเต็มๆตรงๆอีกคือเก่าเนาะผู้ชมรับทรัพย์รัวๆแล้วพอมาฮอดฮานอย VIP นะคะ เลขพอเฮาแตกต่อเนื่องเนาะผู้ชมเลขที่ออกคือ805นะคะ0550ตัวนี้กามาเต็มๆคือเก่าน้ำชม รับทรัพย์รั่วแล้วสูตรรายวันของพอเฮามื้อนี้จะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใด ตรงใจเจ้าของบ่ให้ซีเป็นช่องเฮาพิจารณาเอานะคะ มักชอบกับเซียนท่านใดกะพิจารณาเอาเนาะค่ะผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ เอค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออว่าดีไหมล่ะ
ค่ะมื้อนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆให้แฟนช่องได้พิจารณาคือเก่านะพ่อเนาะเมื่อวานนี้นะคะเลขฮานอยของพ่อเฮาเซียนวาปีปทุมน้ำชม ฮานอยของพ่อเฮากะแตกสองน้อยรวดถ้าเกิดผู้ใดได้เล่นเฉพาะกิจนะพ่อมาตั้งแต่น้อยแรกเลยนะพ่อเนาะ53เข้าตัวเน้นเข้าดีคักเนาะน้อยเฉพาะกิจพ่อเฮาน่ะก็ได้ ยิน
52 05อีกเด้
แมน ปกติกับ VIP นะคะมาเต็มๆนะพ่อเทิง52กับเข้าตัวเน้นนะพ่อเนาะ
อืม
VIP กับมา05ดีใจกับคนที่ได้โชคได้มาเนาะค่ะสำหรับเลขพอเฮาเลขรายวันปังอีหลีน้ำชมมื้อนี้จะตามแนวทางให้แฟนช่องได้พิจารณาต่อเลยนะคะสำหรับงวดนี้จะเป็นของงวดวันพฤหัสนะคะฮานอยพ่อลาวพัฒนาได้เฮ็ดไว้ไป
พอไหมลูกพอหัวตามาตาโคกว่างัน
อ๋อบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาคลิปฮานอยไปก่อนนะพ่อเนาะฮานอยวันพฤหัสก่อนนะคะ
มื้อแล้ว
เอา ไปกินขนมหวานก่อนสำหรับเลขฮานอยนะคะสูตรเซียนวาปีปทุมเฮา วันนี้ก็เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลยนะพ่อฮานอย
มื้อนี้วิ่ง2กับ3นั่นล่ะ
วิ่ง2กับ3เนาะค่ะ
จับคู่กับ2 4 2 5 2 6
2 4 2 5แล้วก็2 6ค่ะพ่อ
3 5 3 6 3 7
3 5 3 6แล้วก็3 7ค่ะ
แล้วก็72 76 74
7 2 7 6แล้วก็7 4ค่ะพ่อ
บัดนี้แล้วก็83 86 85
8 3 8 6แล้วก็8 5นะพ่อเนาะ อ้าวชุดเต็มพ่อเฮาจัดให้คัดเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะเอามื้อนี้หลักร้อยได้ตัวใดครับพ่อมีบ่
หลักร้อยได้4กับ6
เดี๋ยวนะคะหลักร้อยงวดนี้ ได้4กับ6เนาะค่ะคุณผู้ชมอ้าวนี่คือชุดเต็มของพ่อเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันคือเก่าเนาะคุณผู้ชมงวดนี้มี2 4 2 5 2 6 3 5 3 6 3 7 7 2 7 6 7 4 8 3 8 6แล้วก็8 5ถูกต้องนะพ่อ ที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องคือเก่าค่ะพ่อในวันนี้
เน้น2 4 2 6
เน้นไปที่2 4 2 6ค่ะพ่อ
3 6 3 7
3 6แล้วก็3 7ค่ะพ่อ
7 4แล้วก็8 3
7 4แล้วก็8 3นะคะพอเฮาจัดให้เน้นให้ชุดเต็ม6ชุด6หางคือ2 4 2 6 3 6 3 7 7 4แล้วก็8 3ถูกต้องนะพ่อเนาะ งวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มากขอให้ปังคือเก่าเนาะค่ะมั่นใจคือเก่าด้วยพ่อฮานอยเฮามื้อนี้ก็ได้
มั่นใจคือเก่าลูก
ค่ะ อ้าวผู้ใดมักชอบสู่เซียนวาปีปทุมแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะพอเฮากะฟันธงมั่นใจคักๆคือเก่านะคะงวดนี้ก็ขอขอบพระคุณแนวทางดีๆพอแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยเด้อพอเด้อ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดีไหมล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะงวดนี้เซียนวาปีปทุมฟันธงมั่นใจคักๆคือเก่านะคะงวดนี้พอเฮาจัดให้ชุดเต็มนะคะ12ชุดแล้วก็เน้นให้6ชุด6หางคือเก่าสำหรับผู้ใดมักเลข3ตัวพอเฮาจัดหลักร้อยให้คือ4กับ6น้องชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะมักชอบกะจัดน้ำชมงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังได้เอาตัวเลขของพอเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีโชคมีชัยโชคโชคมันมานึ่งปังๆกันสุขุสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ